สวัสดีครับผมปอนจากปอนรีวิวนะครับวันนี้จะมารีวิว2ตัวนี้นะครับเป็น moka pot ยี่ห้อเดียวกันครับ อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ moka pot Express นะครับ ของอิตาลีเหมือนกันครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่น Brikka นะครับ นี่ขนาด4 cup เท่ากันครับแต่ว่า4 cup เท่ากันก็จริงแต่ว่าความต่างกันคือ ขนาดรูปทรงครับตัวนี้จะเล็กกว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าครับค่อนข้างใหญ่ ส่วนวาล์วก็สูงเท่ากันเลยครับความสูงของวาล์วตัวนี้ครับเห็นไหมครับ ความสูงเท่ากันไหมครับ ครับเดี๋ยวไป ชม การต้มกาแฟของ2ตัวนี้นะครับว่า ครีม่าจะออกมาต่างกันไหม ครับจะใส่น้ำที่180มิลลิลิตรเท่ากันนะครับ ขนาด4ครับตัวนี้เอามาจากสูตรของตัวนี้นะครับเขาบอกว่าใส่น้ำได้ที่ไม่เกิน180นะครับ ถ้าตัวนี้เป็น2ครับก็ใส่น้ำได้ไม่เกิน120มิลลิลิตรนะครับแต่ตัวนี้4ครับใส่ได้180นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าครีม่า2ตัวนี้ต่างกันไหมไปรับชมนะครับ เริ่มออกมาแล้วครับ นะครับ ครีม่าเยอะๆเลยครับตัวนี้ ออกมาตั้งแต่แรกเลยครับ
ครีม่าพอได้ครับพอมีครับ
ไม่ใช่ออกมาเหมือน2 รุ่นก่อนครับ
จะมีตอนท้ายๆนะครับครีม่า
ออกมาได้น้อย ครับปิดแก๊สได้
โอเค
แล้วก็ปิดได้
เยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมครับเยี่ยม ครับเดี๋ยวไปชมตอน รินใส่แก้วนะครับ นี่ครับครีม่าเยอะๆครับ ตอนนี้รินใส่แก้วก็มีครีม่าเลยนะครับ
พอได้ครับพอ
ไม่ต้อง ลุ้นนะครับ เห็นไหมครับครีม่าเน้นๆเลยครับ ครีม่าในนี้ก็ ติด ครีม่าในนี้ก็ติดอยู่ที่ กาเลยนะครับ นี่ครับครีม่าข้นๆเน้นๆ เป็นไงครับครีม่า2ตัวนี้ออกมาเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชมลอง ไปต้มลองดูนะครับส่วนตัวนี้ผมว่าครีม่ายังไงมันก็ออกมาเยอะอยู่แล้วครับมันเป็นรุ่นพิเศษตัวนี้ว่าไม่มีอะไรสู้ได้แล้วครับ ส่วนตัวนี้รสชาติจะนุ่มนิดหน่อยครับเพราะว่ามีครีม่า เยอะกว่าตัวนี้พอสมควรครับ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ